12 13 14 15มา
10 20
เอาไม่เหลี่ยมเกินเฮ้ยอยู่ไหนกันนะน้องๆ
ห้องเครื่อง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ้าวอ้าว สวัสดีครับพบกับรายการ whyโจ๋กันนะครับวันนี้พบกับพีทคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นสุดในสตูนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม Among Us กันนะครับแต่เป็นรูปแบบใหม่ดีกว่าเพราะแบบเดิมมันก็เริ่มจะเอาแล้วว่าตอนนี้วันนี้เล่นโหมดซ่อนหากันจะมีคนซ่อนแล้วก็คนหาดูว่าคนซ่อนผมจะให้เป็น crewmate แล้วก็คนหาเป็น Imposter นั่นเองแล้วก็ถ้าจะปรับยังไงในเกมก็เดี๋ยวไปรับชมกันในเกมนะครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปดูกันเลย เอาละครับเอาละครับเอาละครับตอนนี้ก็เข้าสู่ในเกมเรียบร้อยนะครับวันนี้ตอนนี้ผมจะสอนปรับดีกว่าโหมดเนี้ยมันมี3อันใหญ่ๆเลยที่เราต้องปรับกันมีอย่างแรกระยะการมองเห็นนะครับจะปรับให้ Imposter มันสั้นลงแล้วก็ให้ crewmate มันกว้างขึ้นเพื่อให้มันหนีกันมันๆนะครับอย่างที่2นะครับผมจะปรับระยะการฆ่านะครับปรับให้มันใกล้ขึ้นจะได้ไล่ฆ่ากันมันๆนะครับอย่างที่3นะครับผมก็จะปรับ cooldown การฆ่าให้มันเหลือ15วิจะได้สมดุลกับเกมซ่อนหานะครับก็อย่าลืมข้อห้าม3อย่างนะครับอย่างแรกคือห้ามมุดท่อ 2 ห้ามกด report ห้ามกดเรียกประชุมทั้งสิ้นเลย 3 ห้าม sabotage ก็เข้าเกม
ลุยไปเว้ย
ไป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 ตอนนี้คนก็ครบกันแล้วนะครับผมเอ้ย
ไอเป็น กูเป็น crewmate
อ้าว
สีส้มนะ
สีส้มเป็นครับผม
1 ถึง 20
1 2 3 4
ไอ้เชี่ย
5
11 12 13 14 15 16 17 19 20
เฮ้ยผีอยู่ไหนอะผีอยู่ไหนอะ
ตัวตามสีอะไร
สีส้มสีส้มมันตามนัดอยู่มันตามนัดอยู่
อยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหนบอกไม่ได้
เฮ้ยซาน่าตามเรามาเร็ว
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะโอ้ยฆาตกรกระจอก
ผีโง่เว้ยใช่ปะ
นนท์อยู่ไหนอะนนท์หายไปไหนซะแล้ว
ใครทำ quest ใครทำ quest
ผมก็งอนเป็นนะครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
ไม่บอกไม่บอกเฮ้ยเฮีย
ไอพี่โยงต้า
ไอ้พีทมึงอ่อนน่ะ
ไม่รู้สีส้มเป็นไง
โอ้ยเขาพูดตั้งแต่แรกแล้ว
จริง ดูดิโอเกมนี้ผมก็อ่อนให้ก่อนนะครับใช่ไหม
อวตารวิ่งเดินหนีกูไปโคตรเด๋อเลย
ทำ quest ก่อนเลยพีทมึงอะ
<laughs> ทำเสร็จแล้วเอายังไอ้เหี้ย ผีทำอะไรอะผี
อุ้ย ตาหน้าอยู่ห้องสโตร์อะ
พูดทำไม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหนี
ตาย
ซาน่า
เห็น
ซาน่า โดนลุมแล้ว
ตาย
ซาน่าเขาห้องตันทำไมเนี่ยโธ่ไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยหนีซาน่า ซาน่า
นับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นับก่อน15 วิ
ไอ้เหลือง
ไอ้บ้าน
ทำ quest ทำ quest ทำ quest
พีทมึงทำอะไรอยู่เนี่ยไอพีท
ทำเสร็จยัง
ตายแล้ว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
ไม่ไหวแล้ว
ใครยังไม่ทำ quest วะ
ใครต้องทำ quest วะ กูทำจน
เฮ้ยมาแล้วอีหนี
เร็วอีก quest สอง quest ก็จบแล้วเนี่ย
เออ
วายวายเด๋อปะเนี่ย
เช็ค quest ด้วยเช็ค quest ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวันนี้พี่ขอแก้ตัวรอบสองนะปะ
ได้
มารอบแรกอ่อนให้ไปเริ่มเกมเริ่มเกมถ้ากดหมวกเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะเป็นไหม impostor ผมโชว์ไว้เลยเอ้า
อ้าว
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ไปเป็น
ไอ้ เป็นไป
อ้าว
สีอะไรสีอะไร
สีดำวู้วู้วู้
ไปหนีแล้วหนีแล้ว
วู้
เออ impostor สีอะไรวะ
สีดำสีดำ
ผีตานี้นะครับใจยังดำตัวยังดำอีกโอ้ไม่เข้าใจทำ quest นะครับน้องๆ
ใครเอ่ยสีม่วง
มาร์คบีเบสิกเอง
ผีอยู่ไหนผี
ผีอยู่ในหัว
อุ้ยมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ผมก็เหลือแค่จุกนะครับผม
เฮ้ยฆ่ากูไข่ดาวแตกเลยสัตว์
เฮ้ย
เป็นผีซะแล้ว
สวัสดีมีใครอยู่ไหม
เฮ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยเดินตามมึงเฮียวูฮูนี่ก่อน
ซอกกูมีใคร
ผีอยู่ไหนครับเนี่ยทำ quest ทำ quest
เปล่า
ห้องพยาบาลห้องพยาบาล
ตานี้ต้องชนะนะเว้ยตานี้
ห้องพยาบาลห้องพยาบาล
กูโลก
เออ
เหี้ย
โอ้ยเฮียเดินผ่านไปโคตรโง่เลย impostor อะ
เอ้ยเอาดี
โคตรเด๋อเลยเมื่อกี้ไอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยชมพูใครวะ
ห้องพยาบาลระวังห้องพยาบาลระวัง
ผมบอกเลยตานี้ผมจะอยู่คนสุดท้าย
พี่เนี่ย
เฮ้ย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 อุ้ย
โอ้ยไอพีทอ่อนว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บาส
มันโกงเกินมัน hack มัน hack มัน hack
ไอ้บาส
โอ้เนี่ย
ไอ้บาส
เฮ้ย
ไอ้บาส
มาเลี้ยวขวา
เฮีย
บาสกูให้เวลาอีก5 วิ
เลี้ยวขวา
จะคิวได้แล้วไอ้บาสมึงหนีไปอีเวนตรงตรงไอ้ต้นตีนไอ้หน้า
บาสหนึ่งสอง สาม
เอา เอา เอาหนีทางตันนะมีอะไร
บาสเอาไงบาสบาสเอาไงบาส
เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ยพี่ขอแก้มืออีกตาแต่ตานี้ขอเป็น impostor ได้ปะ
อ่ะกูให้มึงโอกาสตาสุดท้ายมึงแพ้ไปแล้วสอง
ได้ ได้ตานี้
เหลือเกมหนึ่ง
ถ้าผมแพ้ผมเลี้ยงบุฟเฟ่
กูเองนะ
ได้มาเถอะโอมากาเสะเลยปะล่ะเงินเหลือครับน้องๆปิดแจ้งเตือนนะเดี๋ยวมีคนไลน์มา
ตอนนี้ impostor ชื่อตาหน้านะครับตาหน้านะถ้ามึงแพ้มึงทำอะไรนะแต่ก่อนถ้ามึงแพ้
ครับผม โอมากาเสะ
ผมวางเกษตร
โอเค เฮ้ยใครไลน์มาวะเนี่ยเฮ้ยพี่ใครไลน์มาอะไรน้องฟ้าเฮ้ยพี่บอสน้องฟ้าไลน์มา
เอาแล้ว
เอามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15มา
20
เอาไม่เหลี่ยมเกินเฮ้ยอยู่ไหนกันนะน้องๆ
ห้องเครื่องห้องเครื่อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจหมดโอ้โห
ก็มาดิไอพีทอยากโดนฆ่าอยากเป็น
เฮ้ยเชี่ยตกใจ
เชี่ย
น้องไก่เว้ย
หมดเลย
อ้าวอ้าว อ้าว
จะฆ่ากู
อ้าว
เอ๋วิ่งดิเอ๋เอ๋วิ่ง
อ้าว จุกได้จุกไป
ตามมาทางกูแล้วไอ้สัตว์
อ้าว
ตาหน้าฆ่ากู
อ้าว
อยากเป็นน้องไก่จังเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยปัด
อุ้ย
อุ้ยปัด
คนเยอะจัง
อุ้ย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 
อยากเป็นน่องไก่จังเลย
เอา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 อย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรฮีฮีเนี่ยอะไรฮีฮี
ใจตามมึงเลย
อยู่ไหนอ่ะ
งงอ่ะงงอ่ะ อยากเป็นน่องไก่จังเลย
อยากกินบุฟเฟ่ต์ว้ายตายได้เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะชิจูเก่งเกินเดี๋ยวตายไม่รู้ตัวนะน้องๆหายไปไหนกันหมด
โอมากาเสะจังเลย
อ้าวอ้าวเฮ้ยตานี้โคตรหมูบอกเลย
ทำ quest สิทำ quest คนตายแล้วอ่ะสุลต่านอ่ะ
คนตายไม่ต้องพูด
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องพูดขอร้อง
อุ้ยเชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
เอา
impostor แม่งโคตรโง่เลยพุ่งจริงนะ
โอ้ยไหนบอกมาเลยดีกว่าอยู่ไหน
นอนป่วยอยู่ในห้องพยาบาลพูดเลยอ่ะ
ได้แล้วห้องพยาบาลมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยออกไปออกไปออกไป
ขวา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 
อ้าว
ใครไม่ทำ
แตกอีกลายเชี่ยทันมะเนี่ยอุ้ย
หน่อย
อุ้ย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 
ไม่ปะเอาไม่หนี
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมแม่งหายไปเร็วจังวะ
เจอแดงฟ้า
เฮ้ย
บอกเลยโถงกลางคนเต็มเลยแน่จริงเดินมาดิ
ผมอยู่ขวา
โถงกลางเดินมาดิโถงกลาง
เต็มเลยเต็มเลยวิญญาณเนี่ยเต็มเลย
แต่ไหนวะ
เฮ้ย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 
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เขียว
ไอ้เขียวไม่วิ่งด้วยไอ้เขียวไม่วิ่งด้วย
โดนตุ๋ยนะโดนตุ๋ยนะ
โถงกลางแน่จริงมาเจอโถงกลางดิ
<laughs> ไม่หนีอ่ะฮะ
ไม่รู้หรอกมึงโดนผีล้อหมดแล้วตอนเนี้ย
เอาไม่หนีอ่ะ อุ้ยเอาอันนี้ก่อน โอ้ยโคตรโง่เลยว่ะเก่งแต่ปากวะนี่อุ้ยอุ้ย
ปัดมึงไม่หนีเหรอปัด
330
อ้าว หมูเกิน
โอ้ อดกินโอมากาเสะเลย
มีคนโยนนะ
หมูเกิน หมูเกิน
เหี้ยเลย
ก็จบกันแล้วนะครับกับเกม Among Us เกมเดิมแต่โหมดใหม่โหมดซ่อนหานั่นเองโหมดนี้เป็นโหมดไม่ต้องใช้สมองเยอะวิ่งไล่ฆ่ากันมันๆใครอยากเล่นตามนะครับไปเลื่อนดูต้นคลิปได้เพราะว่า edit ใส่ไว้แล้วนะครับใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ไปไปบ๊ายบาย